สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะที่นาอยู่ที่ บ้านร่องผิวนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แปลงด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะแปลงนี้เลยนะฮะ พื้นที่ทั้งหมดนะฮะ2ไร่นะฮะพื้นที่ทั้งหมด2ไร่ แปลงนี้นะฮะแปลงนี้มีที่งอกบางส่วนด้วยนะลูกค้าด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นะฮะติดทางนะฮะสาธารณประโยชน์2ด้านเลยนะฮะ เป็นพื้นที่เหมาะสำหรับทำเกษตรกรรมทำบ้านสวนนะฮะลูกค้า เป็นวิวเขานะฮะด้านหลังของแปลงที่นาจะเป็นวิวเขา ส่วนด้านหน้าแปลงนะฮะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะ ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือนะฮะลูกค้า ได้สองเส้นทางนะฮะ ติดถนนอยู่2ด้านนะฮะ ด้านหลังนี่วิวภูเขาสวยเลยนะฮะวิวภูเขาสวยมากมีบ้านสวนนะฮะลูกค้ามีบ้านสวนอยู่ใกล้นะฮะ อยู่ใกล้ๆนี่เลย นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีชาวบ้านนะฮะมาทำ บ้านสวนนะฮะอยู่หัวไร่ปลายนา กันเยอะนะฮะลูกค้า ด้านหน้านี่ถมแล้วบางส่วนนะฮะเมื่อก่อนเคยจะเป็นกระต๊อบนะฮะเคยจะเป็นกระต๊อบเหมือนกับ ที่นั่งสำหรับกินข้าวนะฮะเวลามา ปลูกนานะลูกค้านะมาปลูกนา นี่ฮะในพื้นที่ก็จะเป็นแนวต้นข้าว สีที่มันไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยฮะลูกค้าสีนี้เลยนะฮะ แนวเขตก็ติดถนนนะฮะติดถนนด้านนี้ ติดถนนสองด้านด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำนะฮะลูกค้าเป็นแม่น้ำนะฮะเป็นห้วย หนองคลองบึงนะฮะมีน้ำไหล ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะฮะน้ำเยอะนะฮะน้ำเยอะ แปลงนี้ถ้าต่ำกว่าถนนก็ถมประมาณ1 เมตรก็สูงกว่าถนนแล้วนะฮะลูกค้า แนวเขตของพื้นที่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเส้นนี้ มีเสานะฮะมีเสาปัก เสาคอนกรีตฝังคู่โฉนดไว้นะฮะ พื้นที่อยู่2ไร่เจ้าของต้องการขาย เหมานะฮะยกแปลงอยู่ที่ 600,000 บาทนะฮะ 600,000 บาท แปลงนี้ก็จะอยู่ห่างชุมชนเพียงแค่500 เมตรนะฮะน้ำประปาไฟฟ้าถนนคอนกรีตนะฮะ เข้ามาอีก500 เมตร ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นลำห้วยนะฮะ นี่ฮะลำห้วยน้ำเยอะเลยนะฮะ ลำห้วยไหลแบบนี้เลย มีคนตกปลาด้วยนะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ถนนก็จะเป็นถนนการเกษตรนะลูกค้า มีแฉะบางช่วงนะฮะเนี่ยน้ำขัง เป็นบางช่วงแต่ว่ารถเรามาได้นะฮะรถเก๋งมาได้ เป็นหินคลุกนะฮะหินคลุก วิวสวยมากนะฮะแปลงนี้วิวสวยมากที่สำคัญ ใกล้เซ็นทรัลเชียงรายนะ 20.8 กิโลเมตรนะลูกค้า ไปตลาดห้วยสักเพียงแค่ 5 กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากถนนเชียงรายเทิงนะฮะเข้ามา 1.3 กิโลเมตรนะฮะห่างเทศบาลห้วยสัก 8.5 กิโลเมตร ไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงเพียงแค่ 29.1 กิโลเมตรนะฮะ โรงเรียนห้วยสักวิทยาคมอยู่ที่ 3.9 กิโลเมตรนะลูกค้า เดี๋ยวไปดู น้องเขาตกปลากันนะฮะ อันนี้เป็นสะพานนะลูกค้านะ เป็นสะพานข้ามลำห้วยนะฮะ ช่วงนี้น้ำเยอะมากเลย เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะลูกค้านะทำบ้านสวนหรือว่าซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะฮะซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ติดถนนสองด้านนะฮะ ด้านนี้จะหันไปทางทิศตะวันตกนะฮะเป็น ลำห้วยนะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นทิศเหนือ ก็จะมีทางเข้าไปหัวไร่ปลายนาของแต่ละคนกันไปนะลูกค้านะ ไม่ไกลตัวเมืองเชียงรายนะฮะอยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand ฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ